สวัสดีครับ ใน EP นี้จะมาแนะนำข้อมูลกองทุนรวมครับ เป็นกองทุนรวม KTEF นะครับ ผ่านหนังสือชี้ชวนสรุปข้อมูลสำคัญ หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Fund Fact Sheet ครับ นี่คือหน้าแรกของ Fund Fact Sheet นะครับ เอกสารนี้มีทั้งหมด 11 หน้าด้วยกันนะครับ ดังนั้นเราต้องควรจะดูนะครับว่าข้อมูล Fund Fact Sheet เนี่ยอัปเดตเมื่อไหร่ครับ อัปเดตข้อมูลณวันที่ 30 ธันวาคม 2562 ครับ เกณฑ์ของ Fund Fact Sheet นะครับ จะมีการอัปเดตข้อมูลทุก 6 เดือนครับ กองนี้เป็นกอง KTEF ครับ กองทุนเปิดกรุงไทย Smart Equity Fund ครับ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ แสดงว่าลงทุนตราสารทุนนะครับ ไม่น้อยกว่า 80% ครับ ไม่มีการลงทุนในต่างประเทศครับ แสดงว่าเป็นหุ้นในประเทศไทยเท่านั้น ข้อมูลหลักๆนะครับใน Fund Fact Sheet จะมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะครับ 1เนี่ยเราจะรู้เลยว่ากองทุนนี้นะครับลงทุนในอะไร 2 กองทุนนี้เหมาะกับใครครับ และ 3 คุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ 4 สัดส่วนของประเภทสินทรัพย์ที่ไปลงทุนครับ อย่างเช่นกองทุนรวมหุ้นครับ ก็จะมีสัดส่วนให้ดูว่าเราลงหุ้นอุตสาหกรรมอะไร สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 5 คือค่าธรรมเนียมครับ จะได้รู้ว่าค่าธรรมเนียมที่เก็บจากผู้ลงทุน ค่าธรรมเนียมที่เก็บจากกองทุนนะครับ ลักษณะเป็นอย่างไร 6 คือผลดำเนินงานครับ ที่ผ่านมาในอดีตนะครับ ผลดำเนินงานของกองทุนรวมนี้เป็นอย่างไรบ้าง และ 7 ครับ เป็นข้อมูลอื่นๆนะครับ อย่างเช่นนโยบาย การจ่ายเงินปันผล เวลานะครับที่สามารถขายได้ภายในระยะเวลากี่โมง เมื่อขายนะครับ เงินจะได้รับคืนกี่วันทำการ การลงทุนในกองทุนครับ ไม่ใช่การฝากเงิน มาดูส่วนแรกเลยนะครับ คุณกำลังลงทุนในอะไรครับ กองทุน KTEF ครับ นโยบายการลงทุนหลักก็เป็นตราสารแห่งทุนเฉลี่ยรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า 80% ครับ แสดงว่าเน้นลงทุนในหุ้นสามัญครับ ในตลาดหลักทรัพย์ บริษัทที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีมีการเติบโตสูง กลยุทธ์ที่ใช้นะครับ หลักๆก็จะมีพวกเชิงรุกนะครับ เชิงรับนะครับ กองนี้เป็นแบบ Active Management ครับ เป็นกลยุทธ์แบบเชิงรุก มุ่งหวังให้ผลการดำเนินงานสูงกว่าดัชนีชี้วัด มาดูว่ากองนี้เหมาะกับใครนะครับ กองทุนรวม ลงทุนในหุ้นนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่สามารถรับความผันผวนราคาขึ้นลงของหุ้นได้นะครับ เพราะราคาหุ้นครับก็มีราคาเพิ่มขึ้นลดลงตามภาวะตลาด ดังนั้นนะครับ บางช่วงก็อาจจะเห็นมูลค่าลดลงย่อตัวลงนะครับทำให้ขาดทุนได้ จะเหมาะกับคนที่ลงทุนเพื่อเป้าหมายระยะยาวครับ กลุ่มที่3นะครับ กองทุนนี้นะครับ เราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษบ้าง หลักๆให้มาดูที่แผนภาพแสดงตำแหน่งความเสี่ยงของกองทุนรวมครับ ตามเกณฑ์นะครับ ระดับความเสี่ยงของกลต.นะครับ ผ่าน Risk Spectrum เนี่ย จะมีตั้งแต่เบอร์1นะครับ เสี่ยงต่ำที่สุดเลย จนถึงเบอร์8บวกครับ ที่เสี่ยงสูงมากอย่างมีนัยสำคัญ กองทุน KTF นี้ครับ เป็นความเสี่ยงระดับเบอร์6นะครับ เป็นการลงทุนในตราสารทุน ปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญครับ มาดูความผันผวนของราคาหลักทรัพย์ ค่า SD คือ Standard Deviation นะครับ เป็นความผันผวน ความผันผวนของกองนี้อยู่ประมาณ 10-15% ครับ ความกลุ่มหุ้นที่เน้นลงทุนนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบ General ครับ คือลงทุนหุ้นทั่วไปนะครับ ความเสี่ยงจากการกระจุกตัวนะครับ concentration risk นะครับ กลุ่มนี้กองทุนนี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงจากการกระจุกตัวตามนะครับ น้อยกว่า 10% เนื่องจากว่ามีการกระจายการลงทุนในบริษัทที่หลากหลาย มาดูกลุ่มที่ 4 ครับ สัดส่วนของประเภทสินทรัพย์ที่ลงทุนครับ กองทุนรวมหุ้นนะครับ เรามาดูว่าหลักๆ กองทุนนี้ไปลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมอะไรครับ เราก็ดูนะครับว่าหมวดที่เยอะที่สุดเลยครับ ก็คือหมวดพลังงานและสาธารณูปโภคครับ ประมาณ 22.89% กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มไหนครับ กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มหมวดธนาคารนะครับ ประมาณ 13.88% และกลุ่มหมวดอาหารและเครื่องดื่มเป็นอันดับที่ 3 9.18% ครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีรายชื่อนะครับ ทรัพย์สินที่กองนี้ครับถือหุ้นไว้สูงสุด 5 อันดับแรกนะครับ กองนี้ก็จะมีพวกปตท.นะครับ Advanced Info Service ปูนซีเมนต์ไทยนะปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ก็จะเห็นว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มที่ 5 แล้วครับ เป็นเรื่องค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมที่ด้านบนครับ เก็บจากกองทุนรวมนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV ครับ จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ การจัดการผู้ดูแลผลประโยชน์นายทะเบียนค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมๆแล้วเขาเรียกว่ารวมค่าใช้จ่ายครับ ซึ่งต่อปีนะครับอยู่ที่ 1.5915% ครับ เวลาเขาเก็บค่าใช้จ่ายรายการนี้ครับ เขาจะเก็บจากกองทุนรวมนะครับ ทุกวันทำการเขาก็เฉลี่ยมาว่า แต่ละวันทำการต้องเก็บค่าธรรมเนียมนี้เท่าไหร่ กลุ่มที่2ครับเป็นค่าธรรมเนียมที่เก็บจากผู้ถือหน่วยลงทุนครับเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าซื้อขาย ถ้าเราไปซื้อกองทุน KTEF ครับค่าธรรมเนียมขาเข้าไปซื้อครับเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมการขายหน่วยลงทุน ขอกลตไว้นะครับสูงสุดไม่เกิน 1% เก็บจริง 0.75% ครับหมายความว่าถ้าเรานำเงิน1ล้านครับไปซื้อกองทุน KTEF เราจะเสียค่าธรรมเนียมการขายหน่วยลงทุนนะครับเวลาเราไปซื้อเนี่ย เสีย 0.75% ของเงิน1ล้านก็คือ 7,500 บาท เวลาเราไปขายหน่วยลงทุนครับ ค่าธรรมเนียมฝั่งขายเนี่ยฝั่งขาเอาเงินออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมการรับซื้อคือหน่วยลงทุน สูงสุดขอไว้ไม่เกิน 1% ปัจจุบันยกเว้นไม่เรียกเก็บ อีกส่วนหนึ่งค่าธรรมเนียมในการสับเปลี่ยนกองทุนครับ ปัจจุบันเก็บจริงอยู่ที่ 0.75% กลุ่มต่อมาครับเป็นเรื่องของผลการดำเนินงานอดีตครับไฮไลท์ที่สำคัญคือผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตครับ กองทุนรวมหุ้นครับดัชนีชี้วัดนะครับว่าจะดูว่า กองทุนรวมนี้ ได้ผลตอบแทนที่ดีไม่ดีครับดัชนีชี้วัดคือ ดัชนีผลตอบแทนรวมตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ สัดส่วน 100% นะครับเป็นเซ็ต TRI ก็คือเป็นตัวมูลค่าของหุ้นนะครับแล้วก็ เป็น total return index ก็คือรวมผลตอบแทนจากเงินปันผลไปแล้วนะครับ ผลตอบแทนนะครับมีแบบเป็นปีปฏิทินครับหมายความว่าก็ดูย้อนหลังไปนะครับสมมติดู3ปีย้อนหลังปี60นะครับที่ผ่านมาก็กองทุนรวมก็สีเขียวนะครับก็ 16% กว่าปี61ครับ ที่ผ่านมาก็ ติดลบ 17% กว่าๆนะครับและปี62ครับก็ 0.14% ลักษณะของความเสี่ยงนะครับที่ผ่านมานะครับในช่วงละ5ปีที่ผ่านมาเนี่ย เคยมีผลขาดทุนสูงสุด คือลบ 21.51% ครับลูกค้าจะได้ทราบข้อมูลของลักษณะความเสี่ยงจากการถือกองทุนนี้นะและความผันผวนของการดำเนินงานครับจาก Standard Deviation คือ 14% นอกจากนี้นะครับก็จะมีผลตอบแทนจากการดำเนินงานย้อนหลังแบบปักหมุดครับปักหมุดคือปักนะครับหน้าข้อมูลที่แสดงก็คือณวันที่30 ธันวา 2562 ครับว่านับย้อนหลังไปครับ3เดือน6เดือน1ปี3ปี5ปีกองทุนนี้นะครับมีลักษณะผลตอบแทนเป็นยังไงบ้าง ถ้าไปดูนะครับผลตอบแทนของกองนี้นะครับ year to date คือตั้งแต่1มกราคม 2562 นะครับถึง30 ธันวา 2562 นะครับครบทั้งปีเลยเนี่ยก็อยู่ที่ 0.14% ถ้า 3 เดือนครับลบ 3.2% นะครับ ก็มีค่าเปอร์เซ็นไทล์ด้วยนะครับ ถ้าค่าเปอร์เซ็นไทล์ผลตอบแทน ค่าเปอร์เซ็นไทล์ต่ำๆดีนะครับ ค่านึกภาพเหมือน เด็กเก่งๆในห้องนะครับ เวลาที่เราเรียนมัธยมเทียบกันว่าเด็กเก่งๆในห้องเวลาสอบครับ เขาก็จะได้อันดับต้นๆของห้องนะครับ ดังนั้นค่าเปอร์เซ็นไทล์ต่ำๆดีครับ แสดงว่าเป็นกองที่ได้ผลตอบแทนที่ดีเมื่อเทียบกับกองลักษณะคล้ายๆกัน เพราะกองทุนหุ้นครับ ก็เทียบกับกองทุนหุ้น ถ้า 6 เดือนครับลบ 8% นะครับ เปอร์เซ็นไทล์75 1 ปีนะครับ 0.14% เปอร์เซ็นไทล์95 3 ปีนะครับ ถ้า 3 ปีเนี่ยข้อมูลเขาจะเฉลี่ยมาให้แล้วครับว่า 3 ปีที่ผ่านมาต่อปีเนี่ยคือลบ 1.26% เปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 ครับ และถ้าเฉลี่ย 5 ปีที่ผ่านมานะครับคือ 4.17% เปอร์เซ็นไทล์ที่ 25 ตัวความผันผวนของกองทุนนะครับ ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ดูแต่ละช่วงเวลาประกอบไปด้วยนะครับ ค่าเปอร์เซ็นไทล์นะครับของความผันผวนของกองทุนเนี่ยค่าต่ำๆดีนะครับ ดังนั้นนะครับมาดูในกรอบตารางที่แสดงผลเป็นการเทียบนะครับในกลุ่มหุ้นเหมือนกันก็คือ Equity General นะครับ ข้อมูลนะ30 ธันวาคม62 ครับ จะเห็นว่านะครับ เฉลี่ย 5 ปีที่ผ่านมานะครับ กองนี้นะครับอยู่ที่เปอร์เซ็นไทล์ที่ 25 นะครับ เฉลี่ยก็ประมาณ 4.12% แต่ถ้าไปดูความผันผวนนะครับในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะอยู่เปอร์เซ็นไทล์ที่ 95 คือ 13.51% และกลุ่มสุดท้ายแล้วครับมาดูว่ากลุ่มที่ 7 ครับข้อมูลอื่นๆนะครับที่สำคัญมีอะไรบ้าง นโยบายการจ่ายปันผลครับกองนี้ไม่จ่ายเงินปันผลนะครับ เน้นให้เงินนะครับที่ไปลงทุนและได้ผลตอบแทนมานะครับ ได้ปันผลจากหุ้นมาเนี่ยสะสมครับสะสมในกองเรื่อยๆนะครับ เน้นให้เงินเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับในระยะยาว ผู้ดูแลผลประโยชน์นะครับเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ วันที่จดทะเบียนครับวันที่ 19 พฤษภาคม 2554 วันที่ทำการซื้อขายนะครับ ก็ทุกวันทำการตั้งแต่เปิดจนถึงเวลา 15.30 น.นะครับ มูลค่าขั้นต่ำที่ซื้อครับคือ 1,000 แล้วเมื่อเราไปขายนะครับและขายกว่าได้รับเงินครับ ก็ระยะคือ T บวก 3 หมายความว่าถ้าวันนี้นะครับเป็นวันทำการสมมติวันทำการวันจันทร์นะถัดไปอีก 3 วันทำการนะเป็นวันพฤหัสนะครับ นี่คือลักษณะของ T บวก 3 ขายวันจันทร์ได้รับวันทำการ 3 วันทำการถัดไปอย่างเช่นวันพฤหัส นี่ก็คือจะเป็นลักษณะนะครับข้อมูลของกองทุนรวม นอกจากนี้นะครับใน Fund Fact Sheet เนี่ยเราก็มีข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับว่าเขาอธิบายแล้วนะครับว่าความเสี่ยงแต่ละความเสี่ยงเนี่ย ความหมายคืออะไรนะครับ อย่างเช่นความเสี่ยงจากการผันผวนของราคาหลักทรัพย์ครับ Market Risk นะครับ จะมีความผันผวนของราคาครับเพิ่มขึ้นลดลงนะครับ ระหว่างทางนะครับ จากปัจจัยภายนอก เช่นเศรษฐกิจการเมืองต่างๆ จะสะท้อนอยู่ในค่า SD นะครับ ก็คือ Standard Deviation กลุ่มที่2นะครับความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระหนี้ของผู้ออกตราสารครับ Credit Risk นะครับ ก็ลองดูว่าผู้ออกตราสารเนี่ย จะมีความสามารถนะครับในการชำระคืนเงินต้นดอกเบี้ยตามที่กำหนดไว้หรือไม่ 3. ความเสี่ยงจากการขาดสภาพคล่องของตราสารครับ Liquidity Risk นะครับ ก็เป็นความเสี่ยงจากการที่เวลาเราไปขายครับ สมมติเราขายตราสารนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้เงินนะครับในระยะเวลาหรือราคาที่ต้องการ เนื่องจากมีการซื้อขายในจำนวนที่จำกัดครับ ดังนั้นถ้าตราสารใดนะครับที่เราไปซื้อไปขายไม่ค่อยสะดวกครับ แสดงว่ามีเรื่องของสภาพคล่องที่ไม่ดี 4. Business Risk ครับ ความเสี่ยงจากการดำเนินงาน ของผู้ออกตราสารครับ ก็ต้องดูว่าปัจจุบันครับธุรกิจของผู้ออกตราสารเนี่ย ยังดำเนินการดีอยู่ไหมนะครับ ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานอย่างไรบ้าง 5. ความเสี่ยงจากการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าครับ ก็ ถ้ามีสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ ก็จะมีเรื่องของความแตกต่างของสัญญาแต่ละประเภทครับ อย่างเช่น ถ้าสัญญาออปชั่นครับ ออปชั่นเนี่ยจะให้สิทธิ์แก่ผู้ซื้อสัญญานะครับ ในการซื้อหรือขายสินทรัพย์อ้างอิง แล้วก็กลุ่มของพวกสัญญาฟิวเจอร์สัญญา forward เนี่ยก็จะเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าครับ ที่มีลักษณะเป็นข้อผูกพันที่คู่สัญญาต้องปฏิบัติตามเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนด แล้วก็กลุ่มความเสี่ยงของสัญญา swap นะครับ swap เนี่ยก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนของอัตราดอกเบี้ยลอยตัวกับอัตราดอกเบี้ยคงที่ครับ จากการศึกษาเพิ่มเติมความเสี่ยงที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะทำให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นว่ากองทุนนี้นะครับมีลักษณะผลตอบแทนและความเสี่ยงอย่างไรบ้าง ขอบคุณที่ติดตาม EP นี้นะครับ สวัสดีครับ